เคสนี้คุณยายนะฮะคุณยายคนนี้มีปัญหาโรคชรา โอเคไหมนอนหยอดน้ำข้าวต้มไปแล้ว นะครับลูกหลานเนี่ยเขาเรียกว่าลูกหลานเนี่ยเตรียมเรียกญาติมาเพราะจะจัดงานศพให้เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าหายใจพะงาบพะงาบเอางี้ดีกว่า นะครับนอนหายใจโรลลินนะครับแต่มีลูกสาวคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของแซ่88นะครับเดินทางกลับมาทีแรกก็จะกลับมาเตรียมงานศพแม่นี่แหละ แต่ปรากฏว่ามีงาดำติดมือมานะครับก็เลยเอางาดำนะครับหยอดให้แม่กิน นะครับแกกินไป7วัน พอขึ้นวันที่8ปรากฏว่าแม่หาย ทุกคนในบ้านก็วิ่งหาแม่ว่าแม่หายไปไหน ปรากฏว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำได้ หลังจากกินงาดำไป7วัน เนี่ย นะครับคุณโยก็เลยไปสัมภาษณ์ แบบเนี้ย โอ้มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากเคสนี้พวกคุณไม่ได้ดูกันนะฮะก็เลยอยากจะให้พวกคุณได้ดูกันนะ เคสนี้ไม่ค่อยได้ดูมานานแล้ว เนี่ยนะครับ จากเดิมที่นอนหยอดน้ำข้าวต้ม เตรียมจัดงานศพเรียกญาติญาติพี่น้องลูกหลานมาเพื่อจะเตรียมงานศพเตรียมนิมนต์พระเรียบร้อยแล้วเอางี้ดีกว่า นะฮะ ตอนนี้คุณยายนะครับ ในภาพนี้นะ คุณยายก็เดินได้แล้วอ่ะ ดู นะจากคนนอนหยอดน้ำข้าวต้มมานะ ตอนนี้เดินได้แล้วนะครับ นี่เป็นไง เป็นไง สุดยอดนะสุดยอดนะสุดยอดนะ